สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะ คันนี้เป็น Nissan Sunny neo ค่ะ รถยนต์ปี 05 นะคะ เป็นท้ายแตงโมแล้วนะคะทุกท่านรุ่นนี้นะคะ เดิมบางเลยค่ะ ไม่เคยชนหนักนะคะ ไม่ติดแก๊สนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 66 นะคะ ภาษีพรบปี 66 นะคะ มีประกันชั้น 2 บวกค่ะทุกท่าน ถึงเดือนเมษาปี 66 เลยเช่นกันค่ะทุกท่าน เพิ่งติดฟิล์มไฮคูลมารอบคันเลยนะคะทำช่วงล่างมาแบบชุดใหญ่ค่ะ จัดเต็มค่ะทุกท่านไปใช้งานกันยาวๆได้เลยสบายๆคุ้มๆนะคะ มีเครื่องฟอกอากาศภายในรถด้วยนะคะทุกท่าน Nissan Sunny neo นะคะ ปี 05 สีสันรอบคันตามในรูปเลยนะคะ ก็มีริ้วรอยตามกาลเวลาค่ะทุกท่าน โดยรวมแล้วยังสวยสมบูรณ์ไม่น่าเกลียดนะคะ รถบ้านแท้เจ้าของขายเองค่ะ ภายในค่ะ เบาะหนังสีครีมนะคะ ออกโทนสีครีมหมดเลยนะคะทุกท่าน มีลายไม้ด้วยนะคะ สุดหรูค่ะทุกท่าน ออปชั่นการใช้งานก็ทันสมัยครบครันนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 99,900 บาท ท่านใดสนใจดูรถได้ที่สุขาภิบาล 5 กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถหรือว่าต้องการเจรจาต่อรองราคานะคะ สายตรงไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงเลยนะคะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทางเราใส่รายละเอียด พร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถูกใจโทรไปนัดดูรถกันได้เลยนะคะ ทุกท่านทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ